ก็มาดูรายละเอียดหนังหุ้มเบาะlambrettaนะครับ ก็ เริ่มแรกเลยก็คือ 1 ตัวลายนี่ก็คือ เป็นลายผ้าเวฟนะครับ ผ้าเวฟสีเขียวเขียวแก่ แต่ถ้าเราทำก็คือเราจะเอา ผ้าเบนซ์ ผ้าเบนซ์นี่มันจะต่างจากผ้าเวฟอยู่ก็คือผ้าเวฟมันจะเป็นกลมๆจุดๆๆๆนี่เป็นกลมๆ แต่ถ้าเป็นผ้าเบนซ์ก็คือมันจะเป็นเหมือนปลายตะปู รูจะเหมือนปลายตะปูที่เป็นจุดๆตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสักๆก็คือเป็นผ้าทราย หรือผ้าเรดเดอร์สีเขียว ทีนี้ก็เย็บตะเข็บคู่นี่รายละเอียดก็คือเย็บตะเข็บคู่นะครับระยะน่าจะอยู่ประมาณสัก2 มิล จากตะเข็บ จากเส้นกลางมาหาตะเข็บ ด้านละ2 มิล แล้วก็ช็อตปั๊มลาย ตัวนี้ช็อตปั๊มลายจะเป็นไม่รองฟองน้ำนะครับ ก็คือช็อตให้เป็นลายเฉยๆนะครับชนิดหนังเป็น 4 way นะครับยืดได้4ด้านนะครับ ทีนี้ก็มาถึงตรงนี้ก็คือปัก โลโก้ สีออกเทาเทา เทาเข้ม ปักโลโก้lambrettaเทาเข้ม ประมาณนี้นะครับ นี่คือรายละเอียดนะครับ ทีนี้ก็ขอบด้านข้างเย็บ เป็นยางยืดสีดำ นะครับ ตัวนี้จะเป็น ยางช็อต ลายกันตะเข็บแตกและก็กันน้ำซึมเข้าตะเข็บด้วยนะครับนี่คือข้อดีนะครับตัวนี้ดีมาก มันจะมีตัวเหมือนกับเป็นซีลยางพลาสติก ทุกเส้นเลยนี่ ตามตะเข็บ จะช็อตร้อน กันตะเข็บแตกด้วยแล้วก็กันน้ำซึมเข้าตะเข็บด้วยนี่คือข้อดีของ งานเบาะที่มาจากโรงงานนะครับ นี่ก็ประมาณ5 มิลขอบเย็บขอบยาง ประมาณนี้นะครับ
เอาบ่ล่ะ แย่งมา